สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าการซ้อมบอลยุคใหม่เนี่ยเขาทำกันยังไงที่ไม่ใช่แค่เก่งนะครับ แต่ต้องเร็วต้องคมในสนามจริง ไปเริ่มกันเลย คือฟุตบอลสมัยนี้มันเร็วขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับ ซับซ้อนมาก การซ้อมแบบเดิมๆอ่ะที่แบบแยกซ้อมเลี้ยง ซ้อมส่ง ซ้อมยิง มันอาจจะไม่ทันกินแล้วนะ เพราะในสนามจริงเนี่ยโอ้โห ทุกอย่างมันเกิดขึ้นพร้อมกันหมดเลย กดดันสุดๆ เออ แล้วคำถามมันก็คือ แล้วเราจะซ้อมกันยังไงล่ะ จะออกแบบการซ้อมยังไง ให้มันไม่ใช่แค่เก่งเป็นอย่างๆไป แต่ต้องฝึกให้คิดเร็วทำเร็ว ต่อเนื่องกันไปเลย ให้มันเหมือนตอนแข่งจริงมากที่สุดอะครับ และคำตอบของเรื่องนี้ก็คือสิ่งที่เราจะมาดูกันวันนี้ครับ เขาเรียกกันว่า the precision pitch พูดง่ายๆก็คือสนามซ้อมที่ออกแบบมาเพื่อความเฉียบคมโดยเฉพาะเลย หัวใจของมันง่ายนิดเดียวเลยครับ คือแทนที่จะซ้อมทีละอย่างนะ เขาจับทุกอย่างมารวมกันเลย เป็นสถานีสถานีต่อเนื่องกันไป keyword สำคัญคือคำว่าผสมผสานนี่แหละครับ เพื่อให้ทุกอย่างมันไหลลื่น เป็นธรรมชาติเหมือนตอนเราเล่นในสนามจริง เขาบอกว่ามันคือการ set up แบบมืออาชีพที่จะช่วยพัฒนาไม่ใช่แค่เรื่องเดียวนะ แต่ 4 อย่างพร้อมกันไปเลย ทั้งความคล่องตัว การ control บอล การจ่ายบอลเร็วๆ แล้วก็การจบสกอร์ คือมันเป็นลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในสนามเลยครับ โอเค งั้นเรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่าแกนหลักของการซ้อมแบบนี้มันมีอะไรบ้าง แล้วแต่ละส่วนมันทำงานเชื่อมกันยังไง หลักๆ เลยก็คือ 4 อย่างนี้ครับ แต่ที่มันเจ๋งก็คือการเรียงลำดับของมันนี่แหละ มันไม่ใช่การซ้อมมั่วๆนะ คือมันเริ่มจากการเคลื่อนที่ก่อนเลย หาพื้นที่ว่าง คล่องตัวสุดๆ พอได้บอลปุ๊บ ก็ต้อง control บอลให้อยู่เท้า จากนั้นจ่ายบอลเร็วให้เพื่อน แล้วก็วิ่งไปจบสกอร์ โห มันคือการจำลองจังหวะเข้าทำแบบเป๊ะๆเลย ปรัชญาของมันก็คือการสร้าง flow ในการเล่นนั่นเองครับ คือนักเตะต้องคิดต้องตัดสินใจตลอดเวลา แบบต่อเนื่อง ไม่มีจังหวะให้หยุดคิดเหมือนการซ้อมแยกส่วนเลย อันนี้มันคือการบังคับให้สมองกับร่างกายทำงานไปพร้อม ๆ กันจริง แล้วการซ้อมแบบนี้มันเหมาะกับใครล่ะ ต้องเป็นโปรอย่างเดียวหรือเปล่า บอกเลยว่าไม่ใช่แค่นั้นครับ มันใช้ได้กว้างกว่าที่คิดเยอะเลย ดูสิครับ มันไปได้ตั้งแต่เด็กๆ ใน Academy ที่ปั้นกันจริงจังเลยนะ ไปจนถึงทีมโรงเรียนหรือบอลระดับชุมชนก็ได้หมดเลย เพราะหลักการของมันเนี่ยมันปรับได้ครับ อย่างเด็กเล็กๆ ก็อาจจะเน้นสนุกสนุก control บอลง่ายๆ ไปก่อน แต่ถ้าเป็นระดับอาชีพเมื่อไหร่อาจจะเพิ่มการจับเวลาเพิ่มตัวประกบเข้ามาให้มันกดดันขึ้นไปอีก และจุดเนี้ยสำคัญมากๆเลยนะ คือหลายคนอาจจะนึกภาพว่าโอ้โหต้องมีอุปกรณ์แพงๆ แน่เลย จริงๆ แล้วไม่ใช่เลยครับ หัวใจของมันคือโครงสร้างการซ้อมต่างหาก ไม่ใช่อุปกรณ์เลย เพราะฉะนั้นโค้ชสามารถเอาไปปรับใช้ได้หมด แม้ทีมจะมีงบจำกัด แค่มีกรวย มี marker ก็ทำได้แล้ว มันอยู่ที่ความคิดสร้างสรรค์ของโค้ชล้วนๆเลย โอเค พอเราเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้ว คำถามคือ แล้วเป้าหมายสูงสุดของการซ้อมแบบ precision pitch เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มาดูกันครับ มันสรุปได้ใน 3 คำนี้เลยครับ ซ้อมให้ฉลาด เล่นให้เร็ว แล้วก็ชนะให้เยอะขึ้น คือมันไม่ใช่แค่การซ้อมหนักๆไปวันๆนะ แต่มันคือการซ้อมอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้นักเตะตัดสินใจได้เร็วขึ้นแค่เสี้ยววินาที แล้วในเกมฟุตบอลยุคนี้ ไอ้เสี้ยววินาทีนี้แหละครับ ที่ตัดสินแพ้ชนะกันเลย สุดท้ายนี้ก็เลยมีคำถามที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้นะครับว่า รูปแบบการซ้อมที่มันผสมผสานทุกอย่างเข้าด้วยกันแบบนี้ มันจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของการพัฒนานักเตะในอนาคตหรือเปล่า น่าคิดและน่าติดตามมากๆเลยครับ